สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ไปอีกราย สราวุธ ทิ้งพลังประชารัฐ ซุกปีกเพื่อไทย หลังสะพัดสมศักดิ์จ่อร่วมงาน 14 มีนาคม 2566 นายสราวุธ เนื่องจำนง สส.ชลบุรี ในฐานะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุข้อความว่า ขอกราบเรียนทุกท่านที่เคารพรักว่า ผมได้ตัดสินใจแน่นอนแล้วว่าจะไปทำงานร่วมกับพรรคเพื่อไทย โดยจะไปลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐในเร็วๆนี้ นายสราวุธกล่าวว่าขอบคุณพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรค ผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อนๆพี่น้อง ผู้สนับสนุนพรรคทุกคนที่ได้ให้โอกาสในการทำงานที่สำคัญให้แก่พี่น้องประชาชนมากมาย ขอบคุณจริงๆครับ โดยเฉพาะท่านหัวหน้าป้อม ท่านวิรัต รัตนเศรษฐ์ รองหัวหน้าพรรค และอีกหลายๆคน ขออภัยที่ไม่ได้มีโอกาสไปบอกกล่าว กราบลาทุกท่านด้วยตนเอง แต่จิตใจยังผูกพันและระลึกถึงสิ่งดีๆมากมาย ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จดั่งตั้งใจ วันหน้าคงมีโอกาสได้ตอบแทนและร่วมงานกันอีก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสราวุธเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มสามมิตร โดยช่วยงานนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ มาตั้งแต่ร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐ การลาออกของนายสราวุธคาดว่าเป็นการลาออกพร้อมกันของกลุ่มสามมิตร ที่ยังเหลืออยู่3คนคือนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ นายสมศักดิ์เทพสุทิน และนายสราวุธ และจะไปเปิดตัวกับพรรคเพื่อไทยในวันที่ 17 มีนาคมนี้ และจะขึ้นเวทีปราศรัยใหญ่ที่จังหวัดชลบุรีในวันที่ 18 มีนาคม เพื่อเปิดตัวผู้สมัครสสชลบุรีครบ 10 เขต ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยโวย กกต.แค่ส่งหนังสือเตือนไตรรงค์ความผิดสำเร็จแล้ว 2 หน โทษถึงขั้นยุบพรรค นายสมชัยศรีสุทธิยากร ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเสรีรวมไทย ในฐานะอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึงกรณีที่เลขาธิการกกต.ออกหนังสือเตือนหัวหน้าพรรคการเมืองให้ควบคุมสมาชิกพรรคการเมืองห้ามปราศัยพาดพิงสถาบันว่าคำร้องกรณีนายไตรรงค์สุวรรณคีรี กล่าวปราศัยในเวทีการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเมื่อ 9 มกราคม 2566 และเวทีหาเสียงที่หน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาเมื่อ 25 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ตนได้ยื่นคำร้องต่อกกต.มีผลคือเลขาธิการกกต.ลงนามเอกสารถึงทุกพรรคการเมืองเพื่อให้ระมัดระวังการหาเสียงที่พาดพิงถึงสถาบันและมีหนังสือเตือนไปยังพรรคการเมืองพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อกำกับนายไตรรงค์ไม่ให้กระทำการที่อาจเข้าข่ายดังกล่าว ซึ่งต้องชื่นชมเลขาธิการที่ออกหนังสือ2ฉบับ แต่เท่านี้ยังไม่สมควรจบ เพราะเป็นความผิดสำเร็จที่กระทำขึ้นแล้วถึง2ครั้ง และเป็นข้อหาที่เชื่อมโยงถึงการกระทำความผิดตามมาตรา 92 วงเล็บ 2 ของพรบว่าด้วยพรรคการเมืองถึงขั้นยุบพรรค สิ่งที่เลขาพึงกระทำคือการที่มีคำสั่งรับหรือไม่รับคำร้อง หากรับคำร้องต้องตั้งกรรมการเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน ข้อเท็จจริงเสนอกกต.ภายใน 30 วัน เพื่อให้กกต.วินิจฉัย หากกกต.เห็นว่าผิดก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคต่อไป ขอบคุณที่ทำงานเรื่องนี้ พอมีความคืบหน้าก็แจ้งประชาชน ส่วนกรณีกกต.ปัดตกคำร้องกรณีพรรครวมไทยสร้างชาติทำผิดกฎหมายเลือกตั้งเมื่อวันเปิดตัวพลเอกประยุทธ์ อีก4เรื่องนั้น รอผมยื่นต่อปปช.เร็วๆนี้ สมชัยกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด ชูวิทย์บอกประยุทธ์ ปิดปากชาวบ้านคือนิสัยเผด็จการ ถ้ากลัวเจอด่ามากควรนั่งอยู่ที่บ้าน 13 มีนาคม 2566 จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ติดตามโครงการแผนพัฒนาอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี แต่ปรากฏว่าก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาถึง ได้มีหญิงสูงอายุ1คน มายืนดักขบวนนายกพร้อมพยายามตะโกนใส่ ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบได้เข้าสกัดจับล็อกปิดปากหญิงคนดังกล่าว ออกจากพื้นที่ไป ล่าสุดชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงกรณีดังกล่าวได้ระบุข้อความว่าปิดปากประชาชน เมื่อนายกเลือกเส้นทางการเป็นนักการเมืองต้องไม่กลัวประชาชนด่า ไม่จำเป็นต้องปิดปากประชาชน สิ่งที่ประชาชนพูดต้องรับฟังให้ได้ จะเดินสายพบแค่ประชาชนที่เอาแต่ตบมือเชียร์ มอบดอกไม้ให้อย่างเดียวเท่านั้นหรือ หากจะด่าก็ต้องปล่อยให้ด่าไปตามความรู้สึก อย่าไปคิดปิดปาก และอย่าไปเอาร่มปิดบังความจริงที่ประชาชนคนหนึ่งเขาอยากจะพูด การรับฟังความจริงจากปากประชาชน เป็นความรู้สึกจริงมากกว่าคนรอบข้างที่เอาแต่ชื่นชมยกย่อง เพราะนั่นไม่ใช่ความจริง เป็นนักการเมือง จึงต้องเรียนรู้ว่า ความรู้สึกของประชาชนเป็นสิ่งที่ต้องรับฟัง ส่วนท่านจะสื่อสารตอบประชาชนอย่างไรก็เป็นสิทธิของท่าน นั่นคือประชาธิปไตยที่สวยงาม แต่การไปปิดปากประชาชนมันคือวิสัยของเผด็จการ หากไม่อยากฟังก็นั่งอยู่ที่บ้านดีกว่า ความคืบหน้าสมชัยซัดบิ๊กตู่ลงใต้ตรวจราชการ ใช้ของหลวงทั้งเครื่องบิน รถยนต์เจ้าหน้าที่ เข้าข่ายแฝงหาเสียง 12 มีนาคม 2566 นายสมชัยศรีสุทธิยากร ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเสรีรวมไทย ในฐานะอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดสงขลาและยะลาเมื่อ 11 มีนาคมที่ผ่านมาว่าแฝงหาเสียงเอาเปรียบทางการเมืองพลเอกประยุทธ์ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าในการไปตรวจราชการ โดยใช้ทรัพยากรของรัฐดังนี้ เวลา 9 นาฬิกาใช้เครื่องบินหลวงของกองทัพอากาศบล.15 ก. แอร์บัส ACJ 320 บินจากดอนเมืองไปหาดใหญ่ ใช้เวลาบิน 1 ชั่วโมง 30 นาที เวลา 10:45 นาทีใช้เฮลิคอปเตอร์จากสนามบินหาดใหญ่ไปลงที่อำเภอเมืองสงขลาใช้เวลาบิน 20 นาที คุณสมชัยยังระบุต่ออีกว่าเวลา 11:05 นาทีใช้ขบวนรถยนต์ไปศาลหลักเมืองแพขนานยนต์ตรวจการก่อสร้างสะพานที่สงขลาพูดตรวจราชการพอเป็นพิธีและไปตลาดกิมหยงและตลาดสันติสุขที่หาดใหญ่พบปะประชาชนเวลา 15 นาฬิกาใช้เฮลิคอปเตอร์ไปยังอำเภอเมืองจังหวัดยะลา นั่งขบวนรถต่อไปยังมัสยิดอันนูระพบปะผู้นำวาดะและประชาชนเวลา 16:30 นาทีบินเฮลิคอปเตอร์กลับสงขลาใช้เวลาบิน 35 นาทีเวลา 17:15 นาทีบินแอร์บัสบล.15 ก ของกองทัพอากาศกลับกรุงเทพใช้เวลาบิน 1 ชั่วโมง 30 นาที ไหนบอกคนดีไม่เอาเปรียบใครใช้เครื่องบินหลวงเฮลิคอปเตอร์หลวง รถยนต์หลวงข้าราชการทหารตำรวจร่วมพันตรวจราชการไม่กี่นาทีได้เนื้องานไม่กี่กรัมแต่หาเสียงเป็นตันๆส่วนกกต.คงไม่ต้องถามนะว่ามีไว้ทำไมหรือพลเอกประยุทธ์เป็นคนดีทำอะไรก็ไม่ผิดกติกานายสมชัยระบุ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองแลนด์สไลด์พลังประชาธิปไตยกับอาวุธลับยุบพรรครัฐประหาร ถามว่าความมั่นใจของพรรคเพื่อไทยจนถึงกับประกาศออกมาด้วยน้ำเสียงดังกึกก้องบนเวทีปราศรัยใหญ่ที่พิจิตรมาจากปัจจัยอะไรในทางการเมือง หากประเมินจากภาพที่ปรากฏไม่ว่าจะจากนครราชสีมาไม่ว่าจะจากสุรินทร์ในที่สุดก็คือพิจิตรต้องยอมรับว่าอยู่ที่ประชาชน ประชาชนที่พร้อมใจกันสวมเสื้อแดงต่างหากคือคำตอบ ที่พรรคเพื่อไทยกำหนดยุทธศาสตร์แลนด์สไลด์เบื้องต้นมาจากรากฐานความมั่นใจในอดีตไม่ว่าจะเป็นของพรรคไทยรักไทยไม่ว่าจะเป็นของพรรคพลังประชาชนแต่เมื่อผ่านการเคลื่อนไหวโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรในบทบาทที่ว่า โดยหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยกระทั่งมีความมั่นใจจนเปิดตัวนายเศรษฐาทวีสินในฐานะที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยผ่านการประเมินผ่านความนิยมพื้นฐานจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือเมื่อประสานเข้ากับภาคกลางกรุงเทพมหานครและใต้ก็มองทะลุเสียงขานรับ การทะยานเป้าหมายจากความเชื่อมั่นจากเดิม270ไปยัง310จึงเป็นสัญญาณและที่สุดก็ฟันธงให้เห็นอย่างเด่นชัดเป็นความมั่นใจที่พร้อมปฏิเสธการมีอยู่ของคสช.โดยสิ้นเชิงไม่ว่าจะมองผ่านกระบวนการการเคลื่อนไหวโดยหัวหน้าครอบครัวโดยกระบวนการของพรรคเพื่อไทยเมื่อประสานกับการเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลนี่คือการสร้างแนวรบในการเมือง เป้าหมายคือโค่นล้มและทำลายอำนาจอันมีรากฐานมาจากรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน 2549 ไม่ว่าจะเป็นรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม 2557 เป็นการต่อสู้ภายใต้กฎกติกาที่กำหนดโดยระบอบที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นตัวแทน อย่างน้อยก็มีความมั่นใจที่จะกุมเสียงข้างมากในพื้นที่สภาผู้แทนราษฎรและเป็นความมั่นใจที่ทำให้อำนาจในมือของ 250 สว ต้องหมด บทบาทลงไปอย่างสิ้นเชิงนี่คือการตอกย้ำฝาโลงให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแม้พรรคเพื่อไทยจะมากด้วยความมั่นใจยิ่งเมื่อประสานเข้ากับการรุกและขยายพลังอย่างต่อเนื่องของคณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกลในลักษณะรวมศูนย์ทุกพลังทางสังคมที่มีอยู่กระนั้นข่าวปล่อยการยุบสภาภาพจากการรัฐประหารก็ยิ่งถี่ยิบขึ้นทุกอย่างสะท้อนให้เห็นถึงการดิ้นเมื่อไม่สามารถเอาชนะได้ในพื้นที่ของการเลือกตั้งทั้งที่ตัวเองเป็นฝ่ายกำหนดกติกาการเลือกตั้งเดือนพฤษภาคมจึงคือคำตอบสุดท้าย